ซ่าโดยมีการติด #YG Let Lisa Do Her Work ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้ครับ โดยแฟนๆ ส่วนใหญ่มองว่า YG เนี่ยเลือกปฏิบัติและปิดโอกาสไม่ให้ลิซ่าได้มีโอกาสทำงานในวงการแฟชั่นมากเท่าที่ควรจะเป็น โดยแฟนๆ บางรายมองว่าสาเหตุที่ทาง YG ไม่อยากให้ลิซ่าร่วมงานแฟชั่นที่ปารีสนั้นเนี่ยเพราะว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะหันไปทำงานในวงการแฟชั่นมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบกับการทำงานเพลงให้กับทางค่ายได้ และสิ่งที่แฟนๆ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ก็คือทำไมลิซ่าถึงเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของวง Blackpink ที่ไม่สามารถร่วมงานแฟชั่นโชว์ในงาน Paris Fashion Week ได้ โดยผู้ใช้ Twitter บางรายแสดงความเห็นว่าลิซ่าถูกเหยียดเชื้อชาติ เพราะเป็นคนไทยไม่ใช่ชาวเกาหลี ทาง YG เนี่ยจึงไม่ต้องการให้ลิซ่าไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ เห็นด้วยเลยนะครับ คืออ่านแล้วก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยจริงๆ ว่าทำไมน้องถึงไม่ได้ไปอ่ะอยู่ที่นั่นแล้วอ่ะ
ดิฉันขึ้นดิฉันยอมรับเลย เมื่อวานยังพิมพ์เมาส์กับซันค่ะรู้สึกว่าอ้าวในเมื่อสมาชิก3คนเนี่ยมีโอกาสที่ได้ไปร่วมงานได้ชมแฟชั่นมีการถ่ายภาพกับคนดังที่ร่วมแคมเปญแล้วจะต่างอะไรกับการที่ลิซ่าไปทำงานแบบเดียวกันไม่เข้าใจนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมว่าแฟนคลับรวมถึงหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะครับว่ามันสามารถตีความแล้วก็คิดไปได้หลายประเด็นเลยไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติหรือว่าเอ๊ะไม่อยากจะให้ลิซ่าดังไปมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนที่เขาโพสต์กันนั่นเองนะครับ
ค่ะแต่ดิฉันเข้าใจว่าหลายคนคงจะรับรู้ถึงความอยุติธรรมนะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปดิฉันไม่อยากให้สิ่งนี้มาเลือกปฏิบัติกับคนไทยโดยเฉพาะน้องที่เขามีความสามารถอย่างน้องลิซ่านะคะ
<laughs> อืม